ครับพี่น้องครับ BAOKASET รายงานตัวครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็ยังอยู่อีกคลิปคลิปหนึ่งนะครับอยู่ที่รักภักดีฟาร์มนะครับผม หมอแมทนะครับเพื่อนบอกว่าเพื่อนมีของดีนะครับจังไดก็ผมกับมามาแล้วเนาะเพื่อนก็อยากให้พี่น้องได้ เห็นงัวอยู่นี่แล้วก็มีบางตัวเพื่อนก็อยากปล่อยอยากขายนั่นได้พี่น้องครับ มื้อนี้ BAOKASET ขออนุญาตใส่แมสนะครับแต่ว่าหมอแมทบ่ต้องใส่ก็ได้เพื่อนซื้อบอกง่ายๆเนาะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับหมอแมทครับ
ครับสวัสดีครับ เอ่ออยู่บ้านหนองตื่นครับตำบลเขวาครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ
อ่าถ้าพี่น้องสนใจก็คือง่ายๆคืออยู่ถนนคาง
ขางวิไลเกษตรสารคามครับผม
อ่าครับผม
หรือว่าปักหมุดมาได้เลยครับรักภักดีฟาร์มครับผม
มีแน่นอนนะมีป้ายข้างหน้านำนะครับโอเคครับอ่ามื้อนี้ผมสิให้หมอแมทพาเยี่ยมชมฟาร์มอีกสักรอบหนึ่งเป็นการอัปเดตนะครับในช่วงเดือนปลายเดือนมิถุนายนนะครับปีหกห้านะครับว่าตอนนี้รักภักดีฟาร์มเป็นจังไดแน่
ครับ ครับผม ตัวนี้เป็นงัวสาวครับผม
งัวสาว
สาวรอผสมครับ
ครับรอผสมอันนี้เขาอยู่ฟาร์มเขาเองเลยมันบ่
แน่นครับผม
อยู่อยู่นี่ตอนนี้มีอ่ะผมขออนุญาตถามเลยก็แล้วกันตอนนี้มีงัวเลือดลอยจากโตครับตอนนี้ครับณปัจจุบัน
ตอนนี้สิบสี่แม่ครับไปโรงเรียนสองครับ
อ๋อไปเข้าโรงเรียนบ่ไปเข้าโรงเรียนที่หยัง
ครับ ฝึกประกวดครับเดินสนามครับจะไปประกวดครับ
อ๋อครับอยู่ใส่ครับโฆษณาให้เพื่อนแน่ก็ได้ครับผม
ไปฝึกก่อน อยู่ศรีสะเกษครับผมของ เอฟ ซี Farm ครับ
อืมหมอแมทมั่นใจในคุณภาพเพิ่นก็เลยส่งไปศรีสะเกษได้พี่น้องครับทาง
ครับผม ครับ
เอฟ ซี ฟาร์มถ่ายเบิ่งคลิปผมกับจะไหนก็เอ็นดู BAOKASET นี่เลยครับผม
ครับผมหมอออฟครับหมอออฟอ้ายไส้ครับ
<laughs> ครับ อ่าหมอออฟนะครับพี่น้องครับอันนี้คือ เป็นงัวสาวเพิ่นคล่องไปครับนี่
ยังครับรอผสมครับ
ป้าดตัวใหญ่หลายครับพี่น้องครับครับงัวสาวได้นี่รอผสมอยู่ครับอายุเพิ่นก็น่าจะประมาณสิบปลาย
สิบแปดสิบเก้าเดือนแล้วครับ
ๆสิบแปดสิบเก้าเดือนแล้ว
เพราะว่ารอบว่างหันผมมาบ่ทันครับ ครับครับ
อ๋อไปแล้วเป็นบ่ครับ
ครับ
อืมอืมอืม
มันขึ้นได้ประมาณ
หมอแม่ที่ใส่ครับตัวไหน
สามรอบผมว่าจะใส่ออฟฟอร์ดนะครับผมคิดว่า
คิดว่า ใส่ออกฟอร์ดเลย
ครับ
แล้วได้น้ำเชื่อจากเมืองนอกบ่หรือว่าน้ำเชื่อจากเมืองไทยบัดนี้รอบนี้
เอาน้ำเชื่อมเมืองไทยครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับ
หมอแม่จองท่านเพิ่นบ่ล่ะ
เอ่อเดี๋ยวสิไปขอลอยๆแบ่งเพื่อนครับ
โอเคครับอาตัวได้ยินคงเอ็นดูน้องเนาะครับเนาะอ่าโอเคครับพี่น้องครับนี่ก็คือว่าเป็น
ผู้ใดมาก็เปิดแบงค์ครับตัวนี้
อ่าฟาร์ม อ๋อตัวนี้เปิดแบงค์บ่
ครับ
อ๋อผู้ใดอยากได้ก็ว่าจังซี่ห้วยห้วยอีหลีบ่ครับ
แมนครับ ครับ
เอาพี่น้องผู้ใดอยากได้ตัวนี้นะครับเป็นงัวสาวบราห์มันเลือดลอยครับหมอแมทเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เอ่อตัวนี้ผมเปิดไว้อยู่สามแสนเจ็ดครับมาต่อรองกันได้ครับ
สามแสนเจ็ดหมื่นนะครับพี่น้องต่อรองได้ครับแต่ว่างัว
งัวสาวรอผสมครับ
ที่ฟาร์มอ่างัวสาวรอบผสมนะฮะแล้วก็เมื่อกี้หมอแมทบอกว่าเพิ่นกลับมาบ่ทัน นะครับผ่านไปรอบผสมอีกรอบนึงแล้วนะครับพี่น้องครับเพิ่นกับความสูญพันธุ์ก็ดีครับมาเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะอยากได้มาเบิ่งเอานะครับผมเอ้าหมอแมทตัวนี้คืองัวนอกคอกหรือจังไหนนี่
<laughs> งัวนอกคอครับตัวนี้
<laughs> น่ารักมากครับผม
ลูกวัวครับสองเดือนครับตัวนี้
สองเดือนบ่ครับ
ครับ
เอ้าเป็นน้องไอ้ อ่า
รุ่นน้องทั้งหมดครับ
โอ้รุ่นน้องสองเดือนนะครับพี่น้องเป็นลูกของไผ่ครับตัวนี้
น้องสุด เป็นลูกของฮอตชาพเลียวครับตัวนี้
สาวมีไผ่มาจีบไปนี่
ตัวนี้ผมขอเก็บไว้ครับแต่
เอาขอเก็บไว้บ่คือ
แต่เมื่อเช้ากับพ่อตู่กับบอกว่าสิ
เอาพอตัวสีเมาเหรอสีเมาสามโตเลยดิครับพี่น้องครับอู้มัน
ครับ
หน้าตาดีนะ
ครับตัวนี้มาเต็มครับตัวนี้
สองเดือนครับพี่น้องโอ้ให้เบิ้งด้วยความอ่อนซ่อนครับผม นี่ครับพี่น้องครับสองเดือนนะครับเอ้าเดี๋ยวไปอีกหมองไหมครับเดี๋ยวมันพิมพ์มันสีเง่าครับมันสีอ่าบ่ม่วนครับมื้อนี้ครับอ่ะครับหมอแมทผ้ายางเลาะเลยอันไหนอยากนำเสนอกับเว้ากันไปครับผม
ครับผม ตัวนี้ก็เป็น โบตันครับตัวนี้ท้องแล้วครับตัวนี้เป็น
อ๋อ แม่โบตันผมเคยผมเคยได้ยินอยู่
ตัวนี้เป็นลูกฮอตชาพเลียวเหมือนกันครับ
อืมเป็นลูกของเขาเลยบ่ครับ
ครับลูกฮอตชาพเลียว
เง่าเนาะตัวนี้เนาะเง่าเนาะ
เงากำเนื้อใหญ่กระดูกใหญ่ครับกำเนื้อเนื้อโต
นะครับ ครับ อันนี้คือเพื่อนให้ผลผลิตกับเฮาจักโตแล้วครับนี่มาอยู่กับเฮา
วัวสาวครับตัวนี้
เอาหัวสาวบ่ครับ
ครับ
ปาดท่องไปครับ
ท้องแล้วครับ
ท่องหมอหมอแมทใส่กับไผเสกหยังใส่
อินเทนชั่นสี่สามห้าครับ
เป็นเป็นจังไหนผู้นี้ครับ
ตัวนี้เป็น
ความโดดเด่น พอพันธุ์
ผมว่ามัดกำเนื้อ
ก็เลยอยากเอามาลอง
นะครับ
แสดงว่าหมอแมทเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้พี่น้อง
ครับ
<laughs> แม่นบ่
เขาเขาเขาบีด
เหมือนจินตนาการไว้
ครับ
ถูกบ่
บีดตามจินตนาการเลยครับ
อืมบอกว่าเอาพอตัวนี้หน้าตาเป็นบันนี้ก้าวเนื้อนี่มาใส่แม่ของข่อยสิเป็นอะไรสิรุ่นแม่นสิไหม
ครับ ครับ
เอาโอเคครับลองให้ประสบความสำเร็จครับอ่ะ
ครับเดี๋ยวตัวนี้ท้าพ่อกันสนามหวยแถลงครับผม
อ๋อสิเอาไปประกวดบ่เป็นงัวสาวครับพี่น้องครับเอาแต่สวยเลยครับสวยเลย
ครับ
อ่ะขออนุญาตข้ามไปครับอันนี้งัวขาว
อันนี้ก็เพิ่งผสมไปครับได้สองมือแล้วครับ
เป็นแม่ เพิ่นอายุหลายเลยเนาะจักจักท้องแล้วครับนี่
ตัวนี้ทองที่ซีในทองครับ
ท้องที่ซีในท้องครับอันนี้เข้าใส่ตัวไหนมีโอกาสที่ลูกจะเป็นลูกแดงปะ
ครับใส่ตัวใดกระแดงครับเพราะว่า
อ้าวจริงเหรอ
มันเป็น วัวโบ๊ทครับตัวนี้มียีนวัวแดงแฝงไว้อยู่ครับ
อื ม อ๋อเหรอครับ
ตัวนี้กกเข้าเงาของเขาเป็นงัว พี ซี ครับเป็นวัวพรชัยอินเตอร์เทรดนำเข้ามา
ครับ
สายเลือดนอกครับตัวนี้
เอ้าแสดงว่าถ้าผมเว้าจักซี่ถือบ่หมอแมท
ครับ
เฮาก็ลงทุนง่ายๆ
ครับ
ซื้องัวงัวขาวงัวเฒ่ามา
ครับ
ซึ่งแม่งัวขาวงัวเฒ่างัวเฒ่านี่มันก็สิบ่แพงส่ำแม่งัวแดง
แมนครับ
เฮาก็มาผสมกับพ่อพันธุ์แดงได้บ่ลูกออกมาแดงบ่มีโอกาส
ครับ ได้ครับแต่ว่าแม่ต้องติดโบ๊ทครับพวกนี้ครับ
อ๋อเป็นแนวทางอีกแนวทางนึงครับให้พี่น้องลองเอาไปใส่แบบที่ผมเล่าให้ฟัง
ครับตัวนี้ผมใส่เก้าหกหกไว้ครับ
ไป อ๋อครับเง่าตัวเง่าอีกดีครับ
พาราเลสครับเก้าหกหก
อืมครับผมมาครับผมต่อต่อต่อ
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นแม่ของ น้องวาเลนไทน์ครับ
อ๋อน้องวาเลนไทน์ที่มูลค่าห้าแสนบาทที่อาตูซื้อไป ป๊าดน้ำนมคือสีหวานครับเนาะ
เป็นแม่ของมิเชลฟองครับตัวนี้
อ๋อเป็นแม่ตัวยาวมากครับ
ครับ ตัวนี้ผสมมื้อเช้านี่ครับ
ผสมแล้ว
ครับ
ครับยูนี่จะคล่องแล้วครับนี่
อ่าถ้าแม่นอันนั้นก็เป็นทองที่สามครับทองนี้
ท้องที่สามมิเชลตัวแรกเนาะ
ครับ
วาเลนไทน์ตัวสอง
ครับ
แต่ละตัวมิเชลขายว่าอะไรมิเชลอ่ะมิเชลลี่อ่ะ
ยังครับ
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดินไปสุดความฝันก่อนครับ
ยังเงินวะ เพิ่นไปเข้าเพิ่นไปเข้าโรงเรียนอยู่ได้ครับพี่น้องครับ โอ้นิ่งมากครับงัวตัวนี้งามงามงามหมอแม็ทผมบ่เข้าไปรบกวนเพิ่นหรอกผมว่า
ครับตัวนี้ผสมซี
ศักยภาพ
ที หนึ่งทับเจ็ดแยกเพศไว้ครับผสมมือเศร้านี่ครับ
อืม อืมผสมมือเศร้าร้อนๆเลย
ครับ
นี่ก็สวยครับแต่ละตัวบ่หลายครับงัวแต่ว่ามีคุณภาพครับเน้นๆเน้นๆเลยครับพี่น้อง
ตัวนี้เป็นแม่ของดอกคูณครับลูก
อ๋อแม่ดอกคูณแม่ดอกคูณที่ผสมกับ
ออฟฟอร์ดครับ
ออกฟอร์ดหกศูนย์สี่ทับสี่ที่เป็นน้ำเชื่อมาจากเมืองนอกนะครับที่หมอแม็ทบอกว่าเพิ่นซื้อมาหลอดละ หกพันห้าร้อยบาทนะครับโอ้
หกพันห้า ตัวนี้ก็ผสมแล้วครับได้สามมือครับตัวนี้
อ๋อครับนมก็ยังยังหาวอยู่แสดงว่าน้ำนมดีนะนี่
ครับ ตัวนี้ซาร่าครับตัวนี้เป็น
แม่ซาร่า
ครับเป็นลูก อี ที ของ ซี วาย ศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ
อันนี้กระท้องแล้วมั้งนี่
ยังครับเดี๋ยวรอผสมพรุ่งนี้เช้าครับตัวนี้
อ๋อ
เป็นซัดครับ
อืมเป็นสัตว์แล้วครับ
<laughs> เป็นซัดมือเช้านะครับ
อืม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 
กับแม่ของอ่าซาเลียครับตัวสาวน้อยเมื่อกี้นี่แหละครับ
อ๋อสาวน้อยที่นอกคอกเมื่อกี้นะครับอ๋อคุณแม่เขา ครับสวยมากครับงัวน่ารักมากครับผม ต่อมาครับตัวนี้
ครับ อันนี้ก็เปิดแบงค์ครับเป็นงัวที่เปิดแบงค์ผู้ใดอยากได้ครับงัวสาวครับ
งัว วัวสาวเปิดจักตัว
มีเปิดอยู่นี่แหละครับ สาม
สามตัว
ครับ
ครับพี่น้องตัวนี้ครับหนึ่งครับผม
เป็นวัวเลือดร้อยครับ
แล้วก็สองครับแล้วก็มีสามตัวนี้นะครับพี่น้องสนใจบ่
ครับแล้วก็ซี่ซี่ตัวแรกครับ
อ่าตัวแรกนำนะครับเพิ่นอยากปล่อยครับผม อันนี้เอาตัวตัวแรกครับสั้นๆครับหมอแม็กครับผม
ผู้ใดมาก็จังมา
อายุเพิ่นครับผม
อายุก็สิบแปด สิบเก้าเดือนครับ
อ๋อเป็นงัวสาวแล้ว
เป็นเป็นงัวชุดเดียวครับ
ชุดเดียวกันเลยนะครับเพื่อพี่น้องสนใจเป็นเลือดร้อยแม่นบ่ครับ
เลือดร้อยครับ
แต่ว่าถ่ายผมเบ้าแบบเป็นกลางนะ
ครับ
อ่าอาจสิบ่ถือใจไทบ้านซะหน่อยนึงเนาะเรื่องเม็ดสีเรื่องหยังแม่นบ่หมอแม็ท
ครับ แมนครับ
อ่า
พ่อพ่อเขาจะเป็นพ่อนอกครับเป็นพ่อคุ้มฝูงพวกนี้
อืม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 
ฟาเลสครับ
ครับผมอ่ะอีกตัวนี้ตัวนี้ที่สองครับผม
ครับ ตัวนี้ก็คือกันครับอายุไล่กันเลยครับ
อายุไรกันเลย
ครับ
นะครับเลือดร้อยหมดเลยแม่นบ่ครับถึงสามตัวอ่าหมอแม็ทปล่อยเท่าไหร่ครับนี่
เลือดลอยหมดครับ จะเดี๋ยวค่อยมาคุยราคากันครับพวกนี้
อ่าหรือสีเหมาหมดก็ได้
แมนครับผม
บวกลบเท่าไหร่เอาบวกลบ
เอ่อคู่นี้เปิดไว้อยู่เท่าไหร่สามแสนเจ็ดนะครับ
ตัวละเป็นบ่ครับ
คู่ครับ
อ๋อคูละสามแสนเจ็ดนะครับพี่น้องครับตัวนี้ครับผม
ครับ
เหมือนที่ผมเล่าให้ฟังแหละเม็ดสีมันอาจจะสีบ่งามนะครับ
ครับ
หรือว่าอาจจะถือตาต้องใจผู้ลางคนกับบ่รู้ครับกับพี่น้องล่องเขามาเบิงนะครับผมเพิ่นสีแบงนะครับผมคู่นี้สาม
ครับ แต่งัวสาวพร้อมผสมครับตัวนี้
เออพอเหมาะสมแล้วนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับโอ้ตัวนี้สวยครับตัวนี้ตัวนี้ก็สิปล่อยบ่
ปล่อยคือกันครับ
อืมครับตัวนี้ อ่าเป็นงัวของเฮาเองบ่หรือของไผครับนี่
เอ่อเป็นของผมสื่อต่อมาครับตัวนี้
สื่อต่อมาเป็นงัวสาวคือกัน
คือ ชุดนี้สี่ตัวผมซื้อมาคือกัน
ครับผม อันนี้อายุหลายปานใดแล้ว
อันนี้จะต่ำกว่าหมูครับน่าจะสิบแปดเดือนครับ
สิบแปดเดือนแต่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สีสูงกว่าสองตัวแรก
พวกนั้นจะเข้าสิบเก้า แมนครับ
เมื่อกี้นี่ครับตัวนี้หมอแม็ท เปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้อยู่สามแสนเจ็ดครับมาต่อรองได้
สามแสนเจ็ดมาต่อรองอยู่หน้าฟาร์มนะครับพี่น้องครับโอ้ตัวนี้สรีระสวยครับพี่
ครับผม ครับ
เห็นบ่ครับ อ่าสิมีงัวที่เพิ่นปล่อยน้ำนะครับแล้วก็ให้แบ่งออกไปน้ำเอ้าตัวไหน
อันนี้ก็ปล่อยคือกันครับเป็นวัว F ครับพวกนี้
ตัวไหน
นี่ครับ
เอาจริงบ่
F ครับ
<laughs> ตัวนี้ปล่อยเท่าไหร่ครับหมอแม่ครับ
เอ่อสองแสนสี่ครับตัวนี้
สองแสนสี่นะครับเพิ่นผสมแล้วไปนี่
ผสม เค เอฟ สามหนึ่งครับตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง มีใบครับ
ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง แล้ว
ครับ
นะครับเป็นงัว เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องครับผมบอแมนอ่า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 
ตัวนี้ เดี๋ยวไปเช็คมือรอตรวจทองครับตัวนี้
อ่าผสมไว้กับอะไรนะ เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับผมตัวนี้เป็นลูก
อ่า
เอส เค ห้าสองศูนย์ครับ
เอส เค ห้าสองศูนย์ อ่าฮะอ่าฮะที่เพิ่น
ดาวจะลัดฟ้า
อืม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 เม็ดสีมาเต็มเลยครับพี่น้องครับเพื่ออยากได้แล้วก็เดี๋ยวสักหน่อยหมอแมทน่าจะตรวจท้องแล้วมั้งนี่
ครับ
อ่าถ้าผ่านก็แห้งฉลุยเลยนะครับพี่น้องครับอ่าอีกตัวหนึ่งตัวมาผมสีลืมเลยเด้มันนี่ตอนนี้เพิ่นขายไปหาแล้วครับ <laughs> ตัวสุดท้ายครับขายบ่นี่มันนี่
อันนี้ก็ขายคือกันครับ
เอ้าจริงเหรอครับ
แบ่งได้ครับ
อ่าหมอแมทเราได้ครับผมใช้ต่าง
เป็น เอฟ หนึ่งครับตัวนี้ก็ลูก เอส เค ห้าสองศูนย์ครับผม
ๆอืมอืม
ตัวนี้สถานะท้องครับสามเดือนย่างเข้าสี่เดือนกับ ที เค ห้าเจ็ดเก้า
ครับ
ครับผม
อ๋อตัวนี้เกิดจากฟาร์มเขาเองเลย
ครับ
อาดีมันบ่ครับศูนย์สี่ครับโอ้ตัวนี้ก็สวยครับสองตัวท้ายนี้ ผมให้คะแนนเกือบเต็มเลยแหละครับว่า <laughs> พี่น้องหาหมองตีเอาครับผมว่าสั้นแหละครับตัวนี้ปล่อยเท่าไหร่
สำหรับ ตัวนี้ก็ราคาพอกันครับสองแสนสี่
สองแสนสี่นะครับพี่น้องครับเป็นเลือดลอยไอ้เป็นงัวเอฟบ่
งัว F ครับ
งัวเอฟเนาะพี่น้องครับอ่าผสมแล้วเรียบร้อย
ท้องแล้วครับตัวท้อง
ตรวจผ่านแล้วอีกตั้งหากครับพี่น้องครับมาเบิ่งเอาเด้อครับผู้ใดท่านใดก็ได้ครับสรุปแล้วอยู่รักภักดีฟาร์มเพิ่นสิปล่อยออกจากตัวครับจำได้บ่
รับประกันท้องครับผม เอ่อตอนนี้ก็น่าจะหกตัวครับ
อ่าหกตัวนะครับพี่น้องครับอ่าเดี๋ยวติดผมสิให้ใส่อ่า
ที่มีแบบไหนครับ
เอ่อราคาอยู่ใต้คลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่ามีตัวไหนแน่นะครับ
ครับผมจะต่อรองได้ครับพวกนี้ มาคุยกันครับ
อ่า ครับหมอแมทนารักครับพี่น้องครับผม confirm เลยครับการันตีครับมาต่อรองกันได้
ถ้าแม่นผู้ติดตามก็ครับเข้าไปในเฟซรักภักดีฟาร์มก็ได้ครับผมหรือว่าเพจ อาร์ ดี ฟาร์ม ครับผมแล้วก็เบอร์โทรก็ <coughs> ที่ติดต่อได้ก็มีของผมทั้งของแฟนครับผม ก็ถ้าแม่นเป็นของผมก็ศูนย์เก้าหนึ่งครับแปดหกห้าสามสองศูนย์สี่ครับถ้าแม่นของผมโทรบ่ติดก็โทรเข้าแฟนก็ได้ครับ ศูนย์แปดสี่ห้าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งสี่เก้าหกครับ
อ่ะพี่น้องครับฝ่าวๆด้วยครับเด้อครับงัวเพิ่นสีเมิดก็ได้ครับขอบคุณหมอแม็ทครับวันนี้ครับที่ให้ผมเข้าชมฟาร์มครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม ขอบคุณอาจารย์เช่นกันครับผม
ครับขอบคุณครับโอเคนะครับขออนุญาตปิดคลิปเลยนะครับพี่น้องครับวันนี้ครับกลับบ้านแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ